Morning ค่ะยังใส่อยู่ในชุดนอนอยู่เลย <laughs> วันนี้ก็วันเกิดน้องปุ้ยเนาะเดี๋ยว เออ เราก็ยังอยู่ที่โมโซอยู่ อันนี้ก็ทุกคนเล่นโทรศัพท์
โมโซและเมาโซบอกด้วย
แล้วก็วันนี้เราก็จะเมาโซ ก็นี่
ให้สมกับมาโมโซ เราต้องเมาโซ
เนาะ พาไปเที่ยวแต่วันนี้ก็คือมีผู้ชายทำ อองแบดให้กิน มีผู้ชายทำเอาเดี๋ยวมันด่าเอาจี
นางมัดผมแล้วไม่เป็นไร
<laughs> จริงดิ อย่างนี้มีผู้ชายทำกับข้าว สามีใครทำกับข้าวให้กิน แล้วก็
ตามละเอียด
มานี่มามึงอะมานี่
แปลกมาก
ออกมา
Ja, das ist
Happy birthday
แกยังไม่นั่นเลย
Das ist noch nie.
เอาดูมาดูมาอ่ะ
ดูมาโอเค
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you เอามี
Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, dear Puike.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you. Hip hip hip.
Hurrah!
Hurrah! Hip hip hip.
ฮูรา
Hurrah!
เอสุขสันต์วันเกิดจ้า
สุขสันต์วันเกิดจ้า
วันเกิดจ้าขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทอง
มีความสุขมากๆนะ thank you thank you thank you บูเบิร์เนี่ยดักมันนี่
นี่ยะ
for me อะไรเอ็นกลาด
ครั้งแรก ที่ ดื่มเคยเคยเคยดื่มอยู่ชาชาวแชมเปญน่ะแต่มันก็เหมือนกับว่าป่ะ
I have failed in อันเดียว
หนูก็ว่าเหมือน แต่ว่า เป็นปัญหาของแชมเปญ
ไอแนนเหมือนกันเพียงแต่ว่าแชมเปญแค่ชื่อว่าแชมเปญมัน
จ้าแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยทำผมเรียบร้อยดูเสื้ออับปอมปูนออกมาด้วย แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินไป เอ่อ เดินสะพานสูงกันนะคะ บรรยากาศดีมาก ก็เรียบร้อย กลุ่มของเราอัตตะตาบอดมา <laughs> อาคารสะพานแล้วค่ะ ไม่ใช่สะพาน เตียงเด็ก เตียงเด็ก เดินเดินอย่าตามเสานะเจ็บปวดมากเลยนั่นน่ะ
ไปโล่งๆแบบนี้น้องปวดเยี่ยวไม่ได้เลย หาที่เยี่ยวไม่ได้มันไม่เห็นจีบีนะ
โอ้ยสวยไหมสวยไหม สวยมาก
ไม่เห็นจีบีแต่เห็นด่างตูดเห็นด่าง
ดูบรรยากาศ รอบๆว้าว
อะไร
โอ้ฝรั่งพูดไทย ค่ะแล้วตอนนี้ดูสีสันของใบไม้ และเราก็ได้มาอยู่ที่ สะพานที่ยาวและสูงที่สุดนะคะ ในเยอรมันไทย คิดว่านะ บ๊อบแก Hi and what what uh, is the name from Hangbrück in Deutschland สีสวยมากสูง แต่เขาให้มาแค่ทางเดียวเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นโคโรนา ยาวันดอนฮังบวร์ ดูสิสี โอ้ my god ดูบรรยากาศ การเดิน เราต้องเดินอ้อม อุ๊ยอุ๊ยเดินอ้อมไป เพื่อที่จะไปขึ้น ทางนู้น แล้วย้อนกลับมา ลงทุนขนาดไหน ดูสิ นี่นี่นี่ เพื่อนเพื่อนหารูปถ่าย <laughs> ดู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  อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ ว้าว เออ เก่าแก่ เก่าแก่ แก่เก่า แก่เก่าเก็บ
โอ้ยเอาไม้เจนตแมน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมอด้วยกันคือตราว <laughs> เอาล็อกดาวน์เหรอ <laughs> นี่มันไม่น่ากลัว เมื่อกี้ เอานี้ <laughs> อ๋อ โอเค เจนเอา gentleman gentleman
เขาบอกรถไปก่อนผมจะไปฝางคือติด
ดูสภาพที่เดิน ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลย โอ้ยก่อน เหนื่อยมาก ขาลากแล้ว ตอนนี้เราอยู่ร้านไทยแล้ว อันนี้ที่ที่นี่ก็จะเป็นร้าน Bangkok เอ่อ Bangkok Thai Restaurant นะคะ
ยามิสเตอร์ออมิเตอร์คานาดา
นั่งเหนื่อยมาก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม หมู เหนื่อยไหมคะพี่
กูไม่เหนื่อยเลยแต่อย่าถามกูตอนนี้กูหายใจไม่ออก
<laughs> เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยตา
กูไม่เหนื่อยเลย
<laughs> โอ้ตายแล้ว
มันมันหลอกให้ขึ้นมาสถานที่ท่องเที่ยวเขาอ่ะหลอกให้ขึ้นมาดูบ้านดูเรือนแล้วก็
แล้วก็ตรงไปทางนู้น
วกกลับไป
เออ โอ้
เพราะว่า
ย
ถ้าบางคนก็ขึ้นลุกแล้วขึ้นไปขึ้นกลับ
หัวฟูอ่ะผู้เช้านี่หัวแบบอย่างเรียบร้อยอ่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ตรงนี้มีอะไร
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นสะพานมาแล้ว ดูสวยไหม สวยมาก
Indiana Jones in die film.
วิวสวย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 ว้าวโอ้โหมันเอียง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 โอ้สวยมาก โอ้โอ้ May help <laughs> Patrick may help us
Sen atarsın şimdi.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อู้สีสีเสื้อแบบสุดยอดเราก็กำลังจะไปดื่มไปกินนะคะ วันนี้เราจะออกไปแล้ว เพราะว่าอยากจะกลับมาไม่ให้มืด เพราะว่าที่เยอรมันอะแถวเนี้ย ทางถนนหนทางไม่ค่อยเปิดไฟ ประหยัดอะไรนักหนาแต่สีหน้าสวยเนาะปุ้ยเนาะเข้ากับสีมาก
สีสันสดใสมาก
ไหนปุ้ยดิปุ้ยโอ
วันนี้เราจะได้กินขาหมูใช่ไหมขาหมูเยอรมัน
้ หวังว่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ไม่มีเพราะเราเดิน เอ่อในเมืองเมืองนึงแล้วมันมีร้านอาหารอยู่ประมาณเจ็ดร้าน ไปเดินไม่มีสักร้านที่เอ่อเขาเปิดนะ แต่ว่าต้องจอง จนกระทั่งเราไปเอ่อเจอร้านกิกะบับกิบับกะบับอะไรเนี่ย ก็คือสามารถนั่งได้เลย
ตา
ร้านพิซซ่าพิซซ่าอะไรเนี่ยเออ
ปิตาปิตา
ก็เลยกลายเป็นว่า เออ นั่งก็นั่งไปเถอะวะ ดีกว่าไม่มีอะไรกินเพราะมันดึกแล้วอะเนาะโอ้สเล็กเรดอนโอ้นัสไมโอเค เนี่ยเป็นเมืองนี้แหละที่เราผ่านมาแล้วเรามากินของกันอ่ะ เพราะมันอยู่เมืองใกล้ๆ แต่ว่าเยอรมันน่ะคุณ เราไม่ได้อยู่เมืองใหญ่ๆ ร้านอาหารมันค่อนค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ แต่วันเนี้ยเราจะไปเมืองใหญ่หน่อย มีร้านอาหารเยอะกว่าเมื่อวานเมื่อคืนนี้ ความหวังของเราคือขาหมูเยอรมันนะคะ วันนี้เป็นเป็นคืนสุดท้ายแล้ว วันนี้ที่เราจะได้นอนคืนนี้เย็นนี้ต้องได้ดินเนอร์กับขาหมูเยอรมันเท่านั้น ไปดูกันว่าเรา mission จะโอเคหรือเปล่า เห็นไหมสวยมากหมู่บ้านอ่ะ ขึ้นตามหุบเขาตามริมแม่น้ำบรรยากาศดีมาก ตามถนนใหญ่แล้ว
Is niet in de richting, denk ik niet.
อย่าด้าด้าด้า แอคทีเวปักกิ้งดาถึงแล้วจ้า ถึงต๊อกเขียมละก๊อกเขียมก๊อกเข็มก๊อกเข็ม เราไปหาร้านอาหารกินกูกว่าจะมาถึงได้ ว้าว ร้านอาหารเยอะมาก ดูสิโอ้ ลูกชุบเปล่าวะลูกชุบ ลูกชุบลูกชุบ นะ ยาเป็นเป็น หุยสีสวยมาก ฮัลโหล happy birthday คือร้านของฝาก เห็นไหมร้านซอยนี้ก็ได้ซอยนั้นก็ขึ้นได้ นี่ ตักเค็มนะคะตักเค็ม ตักเค็มตักเค็ม สวยไหม หาของกินแล้ว ร้านเยอะไม่ต้องห่วง ตอนนี้เราอู้ไม่ได้กินไม่ได้ถ่ายขาหมูเยอรมันให้กินให้ดู
ทรงเดียวทุกครั้ง
ดูดูดู
ที่เจอกัน
เกลี้ยงอุ้ยสวยๆทุกคน
ไม่เคยเห็นเขาปล่อยผม
ไออีนี่วันเกิดอีเนี่ย <laughs> อันนี้ผัวแนนไอคนใส่แว่นอ๋อมันใส่แว่นนะคน
อ้าวเชี่ย
ใส่แว่นนะคู่ เอานินทาเขาดิเปิดแล้วกล้อง
ใช่
โอ้ยอาหารสุดยอดเหลือแต่จาน ลืมถ่ายอ่ะลืมถ่ายขาหมูเยอรมันให้ดู
ชอบเสื้อไม่ใช่คนที่นั่งอยู่
อร่อยมาก อร่อยมากสิบสองยูโรห้าสิบ
คนละแนวละ
ชื่อร้านอะไร
เจ้าเสื้อนะ
นามเดเรสรามา
Oh, dat weet ik niet.
Dat weet ik niet. Weet u welนะ ชื่ออะไรร้านอะไรอ่ะร้องเพลง มีความสุข
เราไม่ได้
Goeie restaurant, daar.
Ja, en lekker eten?
Heel goed. Ja.
Wat heb jij besteld?
Uh, Zigeunerschnitzel.
เฮ้ย
โอ้กูไม่รู้เรื่อง
เขาเก็บโต๊ะ
แม่แม่
Alles good
แม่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  ดูจมูกมึงบ้านหน่อยดูดูทำจมูกบ้านดิ
everything good
<laughs> เอ้ยเอ้ยบ๊อบบ๊อบ กินข้าวอิ่มแล้วจ้าตอนนี้เรากำลังจะ เดินเล่นเพื่อให้ย่อยแล้วเราก็จะกลับบ้านกันพรุ่งนี้ก็เป็นวันคืนนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้นอนแล้วก็พรุ่งนี้ก็เช็คเอาท์ออก ก็มีความสุขเนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีวิดีโอด้วยอาจจะทำสามวันติดกันไปเลยวันนี้วันที่สองพรุ่งนี้วันที่สามเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกลางคืนสวยมาก โอ้เปิดไฟ สวยงาม ใครเมา
ต้อยน้ำต้อย
ไอ้ต้อยเมาต้อยเมา
ผมไม่เมาเราก็อยากอ้วกเฉย
<laughs> ต้อยเมาต้อยเมา
ไอไม่เมาไออยากอ้วกเฉยๆไอไม่เมาแต่ไออยากอ้วก แล้วมึงกินแล้วมึงให้อ้วกอ่ะเรื่องของไม่เอา
<laughs> เปลืองเปลือง
อันนั้นเขาเรียกเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ตั๋วเรือ
เหรอ